สกุลเงินที่เราให้ความสนใจเป็นพิเศษในสัปดาห์นี้นะคะ นั่นก็คือคู่สกุลเงินปอนด์กับดอลลาร์นะคะ เนื่องด้วยข่าวทางด้านการเมืองนะคะในประเทศฝรั่งเศสนะคะ ส่งผลให้สกุลเงินทางฝากฝั่งยุโรปเนี่ยถูกกดดันอย่างหนักเลยทีเดียวนะคะ และเหล่านักลงทุนนะคะ ให้ความสนใจเป็นพิเศษกับสกุลเงินที่เป็นสินทรัพย์ปลอดภัยอย่างสกุลเงินดอลลาร์นะคะ และเมื่อมองดูชาร์ตราคาที่ Time Frame Daily เองนะคะ ราคามีการ break out trend line ขาขึ้นอย่างชัดเจนนะคะ และเมื่อวัดราคาด้วย Fibonacci นะคะ เราก็มองว่าราคามีโอกาสปรับตัวลงไปสู่ระดับราคาที่บริเวณ Fibonacci สามสิบแปดจุดสอง นะคะ นั่นก็คือที่บริเวณราคา หนึ่งจุดสองหกห้าศูนย์ศูนย์ และมีโอกาสปรับตัวลงต่อได้ถึงบริเวณ Fibonacci หกสิบเอ็ดจุดแปด ที่บริเวณราคา หนึ่งจุดสองหกหนึ่งห้าศูนย์ นั่นเองนะคะ